นี้เราก็อยู่ในรถ Toyota Majesty กันแล้วนะครับ นี่ก็ accessory นะฮะที่ลูกค้าติดเพิ่มก็จะมีฝาใสนะครับ แล้วก็เป็นถาดกลางวางแก้วลายดำเงาเปียโนแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถนี่ครับปิดขึ้นมาแบบนี้นะฮะนี่ แล้วก็เวลาเราใช้แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อความสวยงาม นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ USB fast charge นะครับผม และมาดูในส่วนของ tweeter ลำโพงนะฮะที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าบิวให้ลูกค้าอันนี้เป็นด้านหน้านะครับนี่ฮะสวยงามนะครับอย่างจะออกมาจากศูนย์เลยนะครับ ทั้งคู่หน้าคู่หลัง เราไปดูในส่วนของ Interface Android กันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นจอเดิมโรงงานเลยนะครับ เวลาที่เราจะเล่น Interface นะฮะแล้วกดปุ่ม Home แค่ 2 วิแบบนี้ ก็จะตัดเข้าไปที่ Interface Interface ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Play Store นะครับ สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ แล้วก็กด YouTube นะครับ แบบนี้เราลองเล่นดูสักเพลง นี่นะครับ อันนี้ตอนนี้เราต่ออินเทอร์เน็ตจาก hotspot มือถือนะครับ อันนี้ออกจอเพดานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำให้ดูนะฮะ นี่เรากด skip นะครับ นี่นะฮะ เราก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ได้เลย นี่ฮะ ลองดูสักเพลงนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ เสียงนะครับ แน่นอนครับ ต้องเพราะกว่าของเดิมแน่นอนนะฮะ เพิ่มมิติเสียงขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัว tweeter ทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของจอเพดานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ tweeter นะครับ ข้างหลังนะฮะที่เราบิวให้กับลูกค้านะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูจอเพดานนะครับ จอเพดานเราก็จะทำฐานไม้ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็น Alcantara นะครับ เทียมนะฮะเป็นหนังเทียม นี่ครับ ภาพ ครับสวยงามนี่ฮะ นี่ฮะ อัปเกรดความบันเทิงบนรถคุณนะครับ ทั้งลำโพง interface จอเพดานนะครับ แล้วก็ของใช้นะครับ ในส่วนของที่วางแก้วนะครับ Toyota Majesty ไม่มีมาให้นะครับ นี่นะครับ เราไปดูในส่วนของนี่นะครับ หนุนเบาะข้างคนขับนะครับนี่เราจะหนุนฟองน้ำนะครับ เข้าไปตรงนี้ แบบนี้นะครับ หนุนเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ฮะ อันนี้จอเพดานนะครับ สวยงามนะครับ และหากใครนะฮะสนใจผลงานดีๆแบบนี้นะครับ จะอัปเกรดความบันเทิงบนรถ ไม่ว่าจะเป็น interface Android จอเพดานลำโพงนะครับ หรือว่าของแต่งกับ Toyota Majesty หรือรถรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ